ตัวอะไรกันแน่เนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โห ขากล้องก็ไม่ได้เอามานะครับ มีมีโอกาสทะลุสูงครับเนี่ย โอ้ย มันตัวอะไร กราบ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ มาแต่เช้านะครับคือโบแมนเช้านะครับคือมาแต่คืนนี้นะครับยังบ่ได้กลับ มาหาปลานะครับในด้านนะครับ แต่พอดีผมวางลอบไว้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับจุดนี้ครับนะ วางลอบไว้ไม่รู้ว่ามีตัวยังเข้าไปนะครับเพราะว่าลอบมีการขยับนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับ จุดเก่าจุดเดิมนะครับ รู้สึกว่าลอบมีการเคลื่อนไหวนะครับไม่รู้อย่างเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นงูเหลือมหรือไม่ยังครับมันลอบเขาขยับนะครับ เดี๋ยวดึงเบิ้งนะครับ ลอบกับบริษัทเหยื่ออย่างนะครับวางไว้ซื้อนะครับ โอ้โห ตัวยังครับนี่ เบลเลอร์เลยครับ โอ้ย โอ้มีปลาน้ำครับโอ้โอ้โอ้ มีทั้งปลา มีทั้งตะภาพน้ำนะครับ โอ้โห เราอาจจะพังได้นะครับแบบนี้ เบลเลอร์แล้วครับ ติดน้ำครับ โอ้ ผมนึกว่าหยังครับ โผล่หัวขึ้นมา ลอบขยับ ติดน้ำแล้วครับผมมัดเชือกไว้พร้อมนะครับ เดี๋ยว ปลดน้ำก่อนนะครับคันเละ ตัวอะไรกันแน่เนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โห ขากล้องก็ไม่ได้เอามานะครับ มีมีโอกาสทะลุสูงครับเนี่ย โอ้ย มันตัวอะไร ตะภาพยักษ์นะครับ เท่าที่เห็น ขั้นแรกนะครับ เป็นตะภาพนะครับ แล้วก็ ปลา บูใหญ่นะครับโอ้ โห ขึ้นมาได้ครับตอนนี้ ต้องไปแก้เสือกก่อนนะครับ ติดนะครับ ผมมัดใส่งานไว้อยู่นะครับ เข้าพร้อมกันโศกย่างเลยนะครับ ตะภาพน่าจะเข้าไปกินป่านี่นะครับ เพราะป่ามันถึกมันสิดีนนะครับ น้ำก็ติดนะครับ โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวลากขึ้นบก ผมจะเอาแบบไหนครับแบบนี้ บ่กล้าจับนะครับ โอ้ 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 ครับ ตัวเบลอเลยครับ มีโอกาสขาดนะครับเนี่ย นี่ครับ ตะพาบยักษ์นะครับ ปลาบูใหญ่นะครับ อู้หัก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 ครับ ลอบหักแล้วครับ เสือกกระลุดแล้วครับ ตีนมันหยางนะครับ โอ้กัดขาดคักๆเนี่ยนี่ครับ โอ้โห ทำยังไงดีนะครับแบบนี้ จากที่จับแบบใดครับยามันกัดนะครับ ปลาบูใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวต้องหาตัวช่วยนะครับต้องหาคนมาเอาน้ำนะครับแบบนี้ กล้าจับนะครับ โห ลันมาบาบเลยครับ น่าจะได้หลายโลเติบนะครับตะภาพตัวนี้ ตัวเบลอเลย ไม่รู้จะเอาหรือเปล่าเอาดีครับเนี่ย ตัวบักใหญ่นะครับ เดี๋ยวโทรถามเขาก่อนครับว่า เจ๊จังไดครับเนี่ย พอดีมาว่านแหนะครับความตั้งใจนะครับ มาเบิ่งปลานะครับได้มดคืนได้แค่นี้นะครับ ว่านเบิดคืนนะครับ ได้ปลานิดเดียวนะครับ บ่รู้ ว่ามันจะมีตัวนี้มาเข้ารอบนะครับ ดึงขึ้นโพนก็บ่ได้ครับดึงขึ้นไปอีกบ่ได้ครับเพราะว่าล้อมันหักแล้วนะครับ ถ้าจะเอาขึ้นไปด้านบนนี่ก็บ่ได้นะครับตัวนี้มันสั้นนะครับเอาขึ้นคนเดียวนะหักแน่นอนนะครับ เลยปะไว้อยู่หันก้อนนะครับ อันนี้คือเบ็ดนะครับ เบ็ดเบ็ดเสานะครับเบ็ดลักนะครับ มาใส่ตามแม่น้ำนะครับ กับมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่นะครับกับมาว่านแหตามปกตินะครับ กระดักลอบไว้กับ มีอันนี้มาเข้าจนได้นะครับ ใส่เอาปลาแต่ว่าได้ตะภาพน้ำนะครับมีปลาเข้าน้ำตัวนึง ก็ บ่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับใจจริงก็บ่อยากได้ไปแล้วครับ